ดูเหมือนทุกคนไปหมดแล้ว
ผมเป็นหมออาสาที่มาจากเอ่อ โรงพยาบาล มิวนิกครับ เพื่อเห็นแก่ มนุษยธรรม ได้โปรดปล่อยผมกับเด็กไปเถอะ
คุกเข่าลง
ผมขอร้องล่ะ ได้โปรดปล่อยเราไปเถอะ
คุกเข่าลงไม่งั้นยิงนะ
ถ้าคุณปล่อยเราไป ผมจะปล่อยพวกคุณเดินออกไป อย่างสมประกอบ
ฮึม แล้วทำไมล่ะ
นี่เป็นโอกาสสุดท้าย ได้โปรดปล่อยพวกเราไป
อืม
ผมเป็นแวมไพร์